คุณโอเคไหมคะ ลูกกระสุนเฉี่ยวแขนคุณด้วย เราหนีพวกนั้นมาได้ก็จริงแต่คนของเขา ก็ยังตามหาเราอยู่
ไม่เป็นไรเชื่อผม ไม่ต้องกลัว กระสุนเฉี่ยวแขนผมไป แม้แต่องค์เทพ ก็ยังเข้าข้างผม พระองค์รู้ว่าผมรักเทวิกามากแค่ไหน และเธอก็รักผมแต่แค่ลังเลที่จะพูดมัน
ใครส่งมาเหรอ
เทวิกาเนี่ย ให้ไปเจอเธอที่ทางไปสุจนครตอนสองทุ่ม
ข่าวดีไหม
จะรู้ก็ต่อเมื่อไปที่นั่นเท่านั้นตอนนี้ทุ่มครึ่งแล้ว ไม่ไกลมากนักหรอกควรจะไปกันเลยอ่ะปะ ทำไมเธอยังไม่มา เทวิกา เทวิกา ดูสิ นั่นเจีย เธอจะเปิดโปงอเล็กต่อหน้าทุกคนคุณไม่ต้องลำบากอีกแล้วนะ และวิดีโอนั่นผมก็ลบออกจากแล็ปท็อปเขาหมดแล้ว เทวิกา อีกเดี๋ยวชื่ออเล็กก็จะเป็นเพียงแค่อดีตของพวกเรา ผมบอกคุณแล้ว ว่าผมทำได้ เทวิกา คุณคุณจะทำอะไร ทำแบบนี้ทำไม นี่คุณเป็นอะไรไป
อืม <laughs> อ้าวเจีย มาด้วยเหรอ เป็นยังไงบ้างล่ะแล้วลูกของฉัน โอเคไหม ฉันจะจัดการเธอทีหลัง สำหรับผมแล้ว ฉากนี้สนุกมาก ผมละชอบจริงๆฉากที่มันเร้าใจ นางเอกจะยิงพระเอก อู้ คิดว่าพาดหัวข่าวจะเป็นอะไร ข่าวล่าสุดวันนี้ หญิงสาวคนหนึ่ง ยิงคนรักของเธอจนตาย ว้าว ฉากนี้ฉันเขียนเองเลย ต้องอัดไว้ซะแล้วละ เดี๋ยว เฮ้เดี๋ยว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 นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละฉันต้องการหน้าแบบนั้นนั่นแหละ คงการแสดงออกของการถูกจับโดยไม่รู้ตัวเอาไว้แบบนี้เลยนะนั่นน่ะ ทำหน้าแบบนั้นไว้ นั่นแหละ
เทวิกา ทำแบบนี้ทำไม เราชนะแล้ว เขาทำอะไรคุณไม่ได้แล้ว เจียอยู่กับเราเธอจะส่งเขาเข้าคุกเรื่องแบล็กเมย์มันจบไปแล้ว อะไรคือเหตุผลที่คุณจะต้องยิงผมด้วยเล่า
เก็บปืนของแกไปซะยายแก ถ้าแกทำลายแผนการของฉัน ฉันจะทำลายแผนการของแกให้หมดเลยฉันจะบอกความจริงให้ทนายรู้
แกจะบอกความจริงได้ก็ต่อเมื่อแกยังไม่ตาย ธานิบอกฉันทุกอย่างแล้ว แกถ่ายวิดีโอตอนที่เทวิกาโป๊อยู่แล้วแกก็ใช้มันแบล็กเมย์เธอเพื่อให้ทำเรื่องพวกนี้ยังไงล่ะ เทวิกาเธอไม่จำเป็นต้องไปกลัวเขา เขาทำร้ายอะไรเธอไม่ได้อีกแล้วและใช่ เธอไม่จำเป็นต้องยิงวรุณหรอกนะ มันสำคัญมากนะที่วรุณต้องมีชีวิตอยู่
เฮ้ย เฮ้ยเก็บปืนของแกไปซะ
ปล่อย
ฉันบอกให้เก็บไงเล่า
ปล่อยนะ